โตเกียว
แต่สถิติของการกินเนื้อในประเทศ
เราเดินเข้าบ้านแล้วเจอคนทำหมูประจำ
สถิติการกินเนื้อในประเทศของแต่ละสถิติมันออกมาไม่เท่ากันนะ
วิ่ง
โดยทั่วไปไม่ค่อยต่างสหรัฐอเมริกากินมากออสเตรเลียก็กินเยอะ ออสเตรเลียกินเยอะสหรัฐอิสราเอลก็กินเยอะอิสราเอลก็หนักเหมือนกันก็กินเยอะอาร์เจนตินาอุรุกวัยบราซิลนะ ชิลีแคนาดามาเลเซียก็กินเยอะเพราะมุสลิมเยอะเซาท์แอฟริกาไหม ไม่หนีหรอกประเทศที่เกี่ยวข้องกับการกินเนื้อวัวนี่มันอยู่ในกลุ่ม20ประเทศนี้รัสเซียนี่เซาท์แอฟริกาเซาท์เกาหลีนี่เกาหลีใต้อยู่ใน อินโดอยู่ในเอเชียนี่เกาหลีใต้ติดอันดับกับเขาไป นะติดว่าเราเครื่องมันเกาหลีใต้เขามีอะไรเนื้อวัวเยอะนะ อาหารเขามีอะไรเยอะเกาหลีใต้
หมูเกาหลีอะค่ะ
เนื้อย่างเกาหลีไหมเหรอ
เนื้อย่างเกาหลีที่เขา
เนื้อย่างเกาหลีมันหมูหรือวัว
หนูว่าเลือกได้มั้งอาจารย์
มีทั้งสองอย่าง มีทั้งสองอย่างเนาะแต่มันก็กินเนื้อวัวเยอะมันถึงได้ติดตั้งเกาหลีตอนนี้ติดรอบที่4นะ
ค่ะ แล้วกินไขมันด้วย
ฮะ
ไขมันสัตว์อะค่ะ
กินก็ไม่ได้ จีนก็กิน ประเทศที่กินเนื้อวัวมากที่สุดโลกต่อหัวประชากร สถิติของแต่ละที่ไม่เท่ากันอย่างน้อยปี 2016 อุรุกวัยอันดับ1อาร์เจนตินาอันดับ2ฮ่องกงอันดับ3สหรัฐอเมริกาอยู่ที่อันดับ4นี่คือต่อหัวประชากร per capita ทานไป122 124 พาวด์สหรัฐอเมริกาประมาณ80 พาวด์บราซิลก็อันดับ5ประชากรเขามีอยู่เนี่ยอุรุกวัยมีประชากรแค่ 3.4 ล้านคนเองแต่มันกินเนื้อวัวมากที่สุดในโลก อุรุกวัยอยู่ข้างบราซิลกับอาร์เจนตินาตรงนั้นนะ อเมริกาใต้ เพราะต่อปีก็กินประมาณ400ไอ4 4 4 million pounds ก็คือประมาณ
น้องมี1.7 ล้าน
428 ล้านปอนด์
เกือบ 2 ล้าน
ก็ประมาณ200 ล้านกิโล million pound 428 million pound
เพราะเชียงใหม่คนน้อย
อาร์เจนตินาประชากรเขาเยอะกว่าเขามี 43 ล้านคนแต่สหรัฐอเมริกามีตั้ง 324 ล้านคนตอนตัวเลขปี 2016 สหรัฐอเมริกาจริงๆแล้วกินเนื้อวัวมากกว่าใครๆในโลกนี้ถ้าคิดโดยจำนวนประชากรเขาด้วยนะแต่ถ้าคิดต่อหัวประชากรสหรัฐอเมริกาอยู่แค่อันดับ 4เหตุผลที่กินอยู่อันดับ 4 ก็ว่ามันกินเนื้ออย่างอื่นเยอะด้วยแต่เนื้อวัวพอรวมแล้วมันก็ยังไงตัวเลขมันอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วถ้านับต่อประเทศเขากินอันดับหนึ่งของโลก นี่คือ 5 ประเทศที่ต่อหัวรายบุคคลนะกินกันไปเยอะเท่าไหร่อุรุกวัยอาร์เจนตินาฮ่องกง USA บราซิล
LBSPC มันย่อ
นี่ปอนด์ใน LBS แบบปอนด์ PC แบบ per capita ต่อหัว
และ ML
million ใน million มีประชากรอยู่
ทีโบน
3 ล้านมีประชากรอยู่
มองทะลุตัวเลข
43 ล้านฮ่องกงมีประชากร 7 ล้าน
ไปเจอทีโบน
ทีบนก็คือกระดูกสันหลัง
อ่า
เนี่ย
มี pepper ด้วย
คนที่กินเนื้อวัวมาก อุรุกวัยอาร์เจนตินาฮ่องกงสหรัฐอเมริกาบราซิล แต่ผมสำรวจดูตารางนี้มาจากของ USDA นี่ทำไมอังกฤษฝรั่งเศสไม่อยู่ในนี้เลยไม่อยู่เลย
2016
มันไม่อยู่ผมหาแล้วไม่เจอมันหลุดได้ไง ไม่รู้มันคำนวณภาษาอะไรมันไม่ให้อังกฤษฝรั่งเศสอยู่ในโผด้วยจริงๆอังกฤษฝรั่งเศสเขากินเยอะ คราวนี้ถ้ากินเนื้อวัวไปมันต้องมีหนังวัวเหลือเศษอยู่หนังวัวจะไปทำอะไร
ทำเสื้อผ้า
เพราะฉะนั้น
กับรองเท้า
ทำรองเท้าทำเสื้อแจ็คเก็ตทำเครื่องหนังอะไรทั้งหลายกระเป๋าเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเพราะฉะนั้น ประเทศไหนเชือดคอเยอะ
ผู้ออนไลน์
หนังต้องเหลือเศษเยอะ อันนี้เป็นเครื่องบอกอีกอันว่าคุณเชือดคอเข้าไปกี่หัวกี่ตัว นี่อันดับหนึ่งคือจีนแดงเชือดคอมีหนังขายมากที่สุดโลก 6,000 ล้านตาราง square foot ตารางฟุต
อือหือ
คิดเป็น 25% ของตลาดโลกนะ บราซิลรัสเซียอินเดียอิตาลีดูสิครับ5อันดับมันเป๊ะไหม ไอ้พวกโควิดทั้งนั้นเลย5อันดับ เกาหลีใต้นะอาร์เจนตินา USA เม็กซิโกตุรกีนี่10ประเทศที่ค้าหนังมากที่สุดโลกนี้อยู่ใน10ประเทศนั้นทั้งนั้นเลยอยู่ใน20อันดับทั้งนั้นเลย
มีวิธีจำไงบ้าง
สรุปดังนี้ว่าโคโรนาไวรัสแท้จริงแล้วมันบอกรหัส
โอ้ย
ให้กับมนุษยชาติแต่คนเราอ่านมันไม่ออก มันกำลังบอกว่า นี่เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดจากการสังเกตทางระบาดวิทยาว่าโควิดจะติดมากตายเยอะในประเทศที่ประชากรนิยมบริโภคเนื้อโคนมโค เพราะข้อมูลผมหนักแน่นกว่าผมวิเคราะห์มาจาก 4,000 ล้านคน จีน 14,400 ล้านอินเดีย 1,300 ล้านสหรัฐอเมริการัสเซียอินโดนีเซียอาร์เจนตินาบราซิลรวมกันนี่ประมาณสัก1,000 ล้าน 3,000 กว่าล้านคนแล้ว ที่พิสูจน์มานะ เพราะฉะนั้นไม่กลัวอะไร ที่เราวิเคราะห์มานี่คือข้อมูลทางระบาดวิทยา
อือฮึ
ระบาดวิทยาไม่ใช่ข้อมูลทางการทดลองในห้องปฏิบัติการ เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นข้อมูลของเรานี่หนักแน่นจากการวิเคราะห์ดังที่ผ่านเมื่อมีข้อหนึ่งจึงจะเริ่มมีข้อ2ได้ว่าจะติดง่ายกระจายเร็วในแหล่งที่ชุมชนหนาแน่นและสัมผัสใกล้ชิด นี่คือข้อสังเกตทางพฤติกรรมของระบาดวิทยา ระบาดวิทยาภาษาอังกฤษว่า epidemiology
Epidemiology.
พฤติกรรมคือ behavior พฤติกรรมทางระบาดวิทยามันฟ้องว่ามันจะไปแบบไหนไปที่ไหนที่สังคมไหนชุมชนไหน เพราะฉะนั้นทำไมถึงแคนาดาถึงติดน้อยเพราะมันอยู่กันห่างๆแคนาดามันใหญ่กว่าสหรัฐอเมริกาแต่ประชากรเขาไม่ถึง1 ใน 10ของเขาเลย ออสเตรเลียมีประชากรเท่ามีพื้นที่เท่ากับสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียนี้มีพื้นที่เท่ากับอเมริกาแต่มีประชากรแค่25ล้านคนสหรัฐอเมริกามีตั้ง331ล้านคน
โอ้โห
ออสเตรเลียมีแค่25ล้านคน
แต่ทำไม
ดูอีกทีไอ้พวกที่กินเนื้อวัวมาก ดูอินเดียที่มันกินเท่าเดิมตลอดมันไม่เคยกินเพิ่มเลย แต่นี่จีนปุ๊บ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  บราซิลปุ๊บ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 ยิ่งรวยยิ่งกินเยอะสหรัฐอเมริกาก็กินจนอิ่มตัวแล้วมีเนื้อหลายเนื้อให้กินแคนาดาสหรัฐอเมริกากินใกล้เคียง อังกฤษก็ ประมาณนั้นใกล้เคียง ในสหรัฐอเมริกานี่มันจะมีนี่สหรัฐอเมริกาครับมันจะมีเนื้ออื่นเป็นสัดส่วนเพิ่มเลยทำให้เนื้อวัวอย่างกันน้อยลงเนื้อไก่มันเยอะขึ้น เนื้อหมูก็ประมาณว่าใกล้เคียงเดิมดูความกว้างของแถบสี เนื้อวัวอย่างกันน้อยลงมาหน่อยแต่ว่าเนื้ออย่างอื่นไปเพิ่มขึ้น โดยเฉลี่ยที่เขาบอกว่าสหรัฐอเมริกากินเนื้อปีหนึ่งเกิน100กิโลกรัมนี่ก็คือเขาหมายถึงคงหมายถึงทุกเนื้อรวมกันหมด
Poultry นี่คืออะไร
poultry คือสัตว์ปีก
สปี
นี่สถิติของอีกเว็บไซต์หนึ่ง ประเทศที่กินเนื้อวัวมากที่สุดกินเนื้อค่อยพูดกันมาเนื้อ
Per capita มั้ง
มากที่สุดในโลกก็คืออันดับหนึ่งคือลักเซมเบิร์ก130กิโลกรัมสหรัฐอเมริกา125ออสเตรเลีย 120 นิวซีแลนด์115นี่ต่อหัว
อันนี้ per head นะ
ลักเซมเบิร์กนี่เป็นประเทศที่รวยที่สุดในโลกนะครับ
อืม
นี่คือ GDP ของเขาต่อหัว
กำลังพัฒนา
ลักเซมเบิร์กติดโควิด 7.3% ล้านหนึ่งเขาติด 70,000 นะ
ลักษณะ
ล้านหนึ่งเขาติด 70,000 เพราะฉะนั้นประเทศรวยที่ส่วนใหญ่ติดเยอะนี่เป็นความจริง ถ้าเราดูสถิติว่าทำไมใครถึงติดเยอะตายเยอะ เป็นประเทศที่รวยทั้งนั้นเลย ทำไมจะต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอ๋อ
อินเดียไม่ค่อยรวยป่ะ
อินเดียเนี่ย
มีอันจะกิน
ความกระจายเนี่ยGDP เขารู้สึกอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่า ประเทศไทยมัน 7,000 อินเดียอยู่ที่ประมาณ 2,000 เมื่อกี้ที่สถิติเดียวกันเนี่ยของประเทศอื่นในสเปนกินเนื้อวัวกินเนื้อปีละ 1,110 กิโล
ต่อ
เฟรนช์โพลินีเซียต่อหัว
ต่อ
ปีหนึ่ง เฟรนช์โพลินีเซียนี่เป็นหมู่เกาะในแปซิฟิกใต้นะแล้วก็เฟรนช์โพลินีเซียก็อยู่ใกล้ๆวานูอาตูเพราะฉะนั้นก็เลยกินเยอะไงเฟรนช์โพลินีเซียเป็นประเทศที่กินเนื้อวัวมากปีหนึ่งกินไปตั้ง109คนไทยนี้ตัวเลขเท่าไหร่อ่ะ
ขนจาก
ไม่ถึง5กิโลครับ
อืม
แล้ว
จากสถิตินี้คือไม่ถึง5กิโลประเทศ
ขนจากแผ่นดินใหญ่
สัตว์ที่เคยติดโควิดมาแล้วทั้งหลายเนี่ยเป็นสัตว์กินเนื้อแทบทั้งนั้นเลยนะ
เช่นเสือ
เนี่ยคือมิงนะมิงก็ติดโควิดตอนนั้นประเทศเบลเยียมมีโรงงานผลิตขนมิงอ่ะเบลเยียมฆ่ามิงไปตั้ง 300,000 ตัว ฆ่ามิงไปตั้ง 300,000 ตัว แล้วก็
เสือได้ยินเสือ
เสือมีสิงโตมีหมามีแมวมี
หมู
หมูยังไม่มีหมูยังไม่มีหมาแมวมี
หมูมีไง
หมาแมวมิ้ง
หมูที่กินคนโควิดอ่ะ